ครับวันนี้ผมจะมาสอนโหลดตัวรันนะครับตอนแรกก็เข้าไปสักคลิปคลิปหนึ่งคลิปล่าสุดก็ได้ กดเข้า Discord หลังจากเข้ามาแล้วมันจะมาโผล่หน้า role นะครับ ก็คือกด list ให้ไปที่ role รับยศอะไรก็ได้ แต่ถ้าทำผิดกฎจะยศนักโทษ โทษสูงสุดของนักโทษอันตรายก็แบนเสร็จแล้วก็มาที่ executor นะครับ ดูว่าตัวไหนใช้ได้ ตอนนี้ xeno executor Solara ใช้ xeno แต่กดเข้ามาแล้วมันจะเด้งเข้า Discord xeno นะยืนยันตัวตนเสร็จก็ดู stat xeno หน้าดาวน์โหลดคลิก GitHub delete ดาวน์โหลดได้เลย หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ลากไฟล์ไปเก็บสักที่หนึ่งก็ได้นะครับในไดรฟ์ไฟล์ exclude นะครับของ Roblox แล้วก็ xeno อยู่ ก็จะลากไฟล์ทั้งหมดลงไป หลังจากลากลงมาแล้ว หาไฟล์ .exe ที่ลากลงมา เปิด จะเปิดแล้วมันจะอยู่แท็บหนึ่งนะครับ แล้ว สามารถเพิ่มแท็บได้แค่9อันนะ
ไม่เพื่อเพื่อนเปิดอยู่ไปไหนกัน
ลองเข้า Roblox แล้วก็ test ดูว่ามัน test ได้ไหมเข้า map นี้ก็ test ได้นะครับ เข้ามาแล้ว ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม attach หรือ inject นะครับ กดแล้วของ xeno จะขึ้นข้างๆจอนะครับ สามารถ run เช็คได้ run test เลย ติดปกติสามารถ run script อะไรก็ได้นะครับ ผมจะ run เนี่ยนะ infinite queue run ได้ปกตินะครับนี่แหละ